วันนี้มีฤาษีคนหนึ่งเอาเหล็กไหลจากถ้ำนี้มาให้ดูด้วย ในมือนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก้อนเหล็กไหล
เหล็กไหล อ๋อ
เป็นก้อนเหล็กไหลที่เขาได้มาจากในถ้ำเอามาโชว์ให้กับชาวบ้านเนี่ยได้เห็นแล้วก็เอามาร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ โดยใช้น้ำตาเทียนหยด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 ลงไปในอ่างน้ำมนต์อุ้ยชัดทีเดียวคุณผู้ชม ก้อนหินเนี่ยชัดทีเดียวค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการเจิมให้กับชาวบ้าน เอาเหล็กไหลเนี่ยอันนี้โชว์ก่อนโชว์ให้ดูก่อน นี่เขาเอาเหล็กมาดูด เห็นไหมก้อนหินธรรมดาแต่ว่าสามารถดูดติดกันกับแม่เหล็กได้
คดเหล็กไหล
ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยคือของแท้แน่นอนจริง ๆ ค่ะ ส่วนชาวบ้านถ้าอยากจะขอจับเป็นบุญบารมีได้จะได้ ต่อคิวกันมาเอาเหล็กไหลมาเจิมให้เลย
ครับ
นี่รูดไปเคาะหัวกันไป บางคนก็ขอวางใส่มือเลยนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวขอคุยกับฤาษีตาไฟหน่อยค่ะ เล่าให้ฟังว่านู่นครั้งกระนู่นที่เคยไปสร้างพระแก้วมรกตที่บริเวณหน้าถ้ำตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ได้เหล็กไหลนี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ